ความสุขที่ได้รับในวันนั้นทำให้เราเป็นผู้ให้ในวันนี้ เราตั้งปณิธานจะเป็นแบบอย่างที่ดีในการให้ เพื่อเดินหน้าส่งต่อคำว่าให้ด้วยไออุ่น เพราะเราเชื่อว่าการให้คือการส่งต่อความสุขอย่างแท้จริง สิบเจ็ด ปีไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาว ร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืน ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา